สวัสดีค่ะทุกคนพลอยนะคะ วันนี้พลอยก็จะมาเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองโดยการใช้โฟมย้อมผม Mise en scène นะคะ เป็นยี่ห้อที่สาวๆแบล็คพิงค์โฆษณาไว้นั่นเองคือสีมีให้เลือกแบบเยอะมาก อันนี้พลอยสั่งมาจาก Shopee นะ คือจริงๆอะตอนแรกตั้งใจว่าจะย้อมสีของโรเซ่ที่เป็นสีกากี แต่ว่าสีกากีหมดนะคะ ก็เลยเอาสีนี้มาแทนนะ เป็นสี Vanilla Gold อยากให้สีผมมันมีความอ่อนขึ้นสีผมปัจจุบันตอนนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลค่อนข้างเข้มเลยนะคะ ผมใหม่อ่ะงอกออกมาแล้ว คือผมพลอยเป็นผมยืด พอผมใหม่งอกออกมา มันผมอยากโศกใช่ไหม มันก็จะมีความแบบแบ่งชั้นกันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าผมหยิกกับผมตรงอย่างเงี้ย แล้วคือผมหยิกอะที่มันงอกออกมาใหม่อะทุกคน มันค่อนข้างสีดำอะมันเป็นสีดำนั่นแหละเอาง่ายๆมันเป็นสีดำแล้วมันก็จะเห็นชัดเลยนะจะแบ่งชั้นชัดมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือพลอยไปอ่านดวงมาเว้ยทุกคน <laughs> เขาบอกว่าผู้หญิงที่เกิดราศีสิงห์นะ หรือว่าคนที่อยู่ในธาตุไฟอ่ะไม่ควรไว้ผมสีดำ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ควรย้อมผมสีสว่างๆ เพราะว่าถ้าไว้ผมสีดำอ่ะโชคลาภจะไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย ดีในทางจิตใจของเราด้วยยี่ห้อ Mise en scène เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าเป็นยาย้อมผมที่มีปริมาณเปอร์ออกไซด์น้อยนะคะ ซึ่งไม่ทำให้ผมเสีย ไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุนนะ แล้วก็อ่อนโยนกับผมเรามากๆ ในหนึ่งกล่องนะคะ เขาก็จะมีพวก solution ต่างๆมาให้นะ เจ้า3ตัวนี้นะคะ มาผสมกันในขวดนี้ พลอยรู้สึกว่าสำหรับคนผมสั้นอะครึ่งขวดก็เอาอยู่แล้วอะคือขนาดพลอยผมยาวปะบ่าใช้ไม่หมดเลยอะพลอยก็จะจับเวลาไว้นะ30 นาที แล้วก็เดี๋ยวเราไปสระผมล้างออกกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงตื่นเต้นตื่นเต้น และนี่ก็คือสีผมที่ย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเพิ่งสระไปเมื่อกี้เลย คือมันก็จะไม่ได้แบบเป็นบลอนด์จัดเท่ากับหน้ากล่องเนาะ เพราะว่าพลอยไม่ได้ฟอกสีผมนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบทองทอง มีความแบบเหลือบทองทองนิดนึงนะ เป็นสีประกายทองนะคะ แล้วก็จัดว่าประทับใจ แล้วผมไม่เสีย ผมนุ่มมาก ผมไม่เสียเลย แล้วก็ กลิ่นน้ำยาก็ไม่แรงนะคะ คือดีมากๆเลย แฮปปี้